วันนี้นะครับเราจะมารีวิวหูฟัง in-ear ตัวเล็กสเปคจัดเต็มในงบประมาณ สี่พัน บาทกับ Edifier NeoDots หูฟัง in-ear ตัวเล็กที่มาพร้อมกับสเปคแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นตัว driver คู่ รองรับการฟังเพลงแบบ High Res Audio แบบ Wireless หรือจะเป็นการตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี ที่มากถึงลบ สี่สิบแปด เดซิเบล มีไมค์มาให้ หก ตัว พร้อมกับการตัดเสียงรบกวนด้วย เอ ไอ แบตเตอรี่อึดระดับ ห้าสิบหก ชั่วโมง พร้อมกับฟีเจอร์ Wireless Charge ใช้งานจริงเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ ทีนี้ก่อนที่ไปเล่าการใช้งานกันผมขออนุญาตเริ่มที่ตัวหน้าตาแล้วก็สเปคของหูฟังรุ่นนี้กันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้ครับอยู่ที่ขนาดความเล็กของเขาด้วยคือในท้องตลาดจะมีหูฟัง in-ear หลากหลายรูปแบบมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น in-ear ที่มันมีก้านเนาะแต่ว่าก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่ยังอยากจะได้หูฟัง in-ear ที่เป็นตัวเล็กๆทรงถั่วหรือที่เราเรียกว่าทรง dot กันเอามาใช้งานเพราะว่าข้อดีของหูฟังทรงนี้คือเวลาเราสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกว่าไม่เกะกะถ้านับในทรง dot ในช่วง rate ราคาประมาณ สี่พัน บาทถือว่าเป็นหูฟังทรง dot ที่สเปคให้มาจัดเต็มเกือบจะที่สุดแล้วทุกอย่างที่เราเคยอยากจะได้ในรุ่นพี่เขาอย่าง Edifier NeoBuds Pro สองที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับตัวนี้มีมาให้ครบเลยในขนาดที่เล็กกว่าเบากว่าและราคาถูกกว่าด้วยนะครับมาดูหน้าตาตัวกล่องกันสักเล็กน้อยนะครับกล่องของ Edifier NeoDots สอง จะเป็นกล่องแบบเล็กๆขนาดเนี่ยไม่ได้เล็กจิ๋วนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยครับจะมีแบตเตอรี่มาให้ข้างในค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถชาร์จซ้ำได้หลายรอบอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นครับว่าหูฟังรุ่นนี้สามารถฟังเพลงได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุด ห้าสิบหก ชั่วโมงผมเล่นหูฟังมาเยอะแล้วก็หูฟังทรงเล็กๆแบบนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่คือเขาจะพยายามทำให้มันเล็กมากๆแต่แบตหรือว่าตัวชาร์จซ้ำก็จะได้น้อย Edifier NeoDots ครับให้มาเลยแบบจัดเต็มเรื่องของตัวแบตใครชอบใช้งานหูฟังตัวเล็กแต่แบตยังอึดอยู่ตัวนี้อึดที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นมาในปีนี้สีครับที่ผมได้มาก็จะเป็นตัวสีดำแล้วก็เป็นดำด้านซึ่งผมชอบนะเพราะว่าหูฟังที่เป็นสีดำเงาเวลาเราใช้งานแบบสมบุกสมบันอะไรเงี้ยมันจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายอันนี้จะจับจับค้ำๆแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยทิ้งริ้วรอยไว้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังมีบานพับที่เป็นโลโก้ Edifier ไว้อยู่นะครับด้านบนเป็นตัวโลโก้ของ Edifier แบบเงาๆแล้วก็ด้านล่างครับเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะแต่มีฟีเจอร์ซ่อนอยู่นะครับตัวกล่องชาร์จของหูฟังรุ่นนี้ครับรองรับฟีเจอร์อย่าง Wireless Charge ด้วยนะครับส่วนด้านข้างของกล่องหูฟังตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับตัว Reset หรือว่าตัว Pairing กับสมาร์ทโฟนของเรานะครับซึ่งอันนี้ดีนะเพราะว่าหลายๆตัวที่ผมมีอยู่ไม่มีปุ่มนี้มาให้มินิมอลเกินนะฮะเวลาจะ pairing หรือจะ reset ทีนึงเนี่ยลำบากอันนี้มีปุ่มให้กดใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็ด้านหลังครับเป็นที่ชาร์จพอร์ต Type C นะครับตัวนี้มีฟีเจอร์ Fast Charge มาให้ด้วยนะเดี๋ยวไว้เล่าอีกทีนึงในช่วง part ของแบตเตอรี่แต่ว่าเรื่องตัวแบตเรื่องตัว Fast Charge เรื่องตัว Wireless คุณปล่อยผ่านได้เลยกับหูฟังรุ่นนี้ในส่วนของตัวหูฟังนะครับด้านในก็จะมีหูฟังมาให้สองข้างซ้ายขวาแล้วก็เป็นทรง dot อย่างที่เล่าไปแต่ว่าความพิเศษของเขาคือถ้าพวกเราสังเกตดูตรงด้านข้างที่เป็นตัวโลโก้ Edifier เขาจะมีการทำสีเป็นสีดำเงาแล้วก็มีการพ่นคล้ายๆกับ glitter ไว้ตรงที่ผิวตรงนี้ด้วยซึ่งมันทำให้เราเวลาเราใส่แล้วมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มีความแบบหรูๆนิดนึงด้วยอะไรประมาณนั้นแล้วก็โลโก้ Edifier เป็นสีเงินอยู่ตรงนี้นะครับตัวหูฟังขนาดเนี่ยถ้าเราเทียบกับทรง dot ทั่วๆไปนะบอกเลยว่าไม่ได้เล็กสุดแต่สามารถที่จะใส่เข้าไปในหูแล้วฟิตได้พอดีมากๆแปลกเหมือนกันตอนแรกที่ผมเห็นกับทีมงานเนี่ยเอ้ยมันเป็นทรงถั่วตัวเล็กแต่ทำไมไอ้เบ้าข้างนอกมันดูใหญ่จังเลยแล้วเวลาใส่มันจะแบบอึดอัดหรือเปล่าพอใส่จริงแล้วไม่อึดอัดเลยครับแล้วก็ตัว Edifier เนี่ยเขามีจุกยางมาให้เปลี่ยนเนี่ยหลายไซส์ก็คือจะมีตัวไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วเราสามารถที่จะไปซื้อไซส์อื่นๆได้เพิ่มเติมอีกอันนี้ครับจะไม่เหมือนกับตัว Edifier NeoBuds ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันราคาแพงเนาะก็จะมีตัวจุกมาให้เปลี่ยนหลายไซส์ประมาณแบบโอ้น่าจะเกิน สิบ อันนะที่ผมจำได้คือแบบมีหลายไซส์มากประมาณ หกเจ็ด ไซส์แต่ว่ารุ่นเนี้ยครับเป็น Neo Dot ก็คือรุ่นราคาถูกลงมา แต่ว่ายังให้มาอยู่ก็คือ สาม ไซส์ก็คือไซส์ S นะครับไซส์ M ที่ติดมาให้แล้วก็ไซส์ L โดยส่วนตัวผมนะถ้าที่ลองใช้งานมาคือตัวหูฟังเนี่ยนะครับทำมาได้ค่อนข้างดีเวลาใส่เข้าไปในหูพอมันเป็นตัวใหญ่กว่าปกติแล้วนิดนึงเนี่ยด้านข้างนะคุณจะได้แบตเตอรี่ที่อึดมากๆกลับบ้านไปตัวหูฟังเดี่ยวๆครับไม่นับตัวเคสคุณสามารถฟังเพลงได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุด สิบเจ็ด ชั่วโมงคุณฟังไม่ผิดครับและนี่คือการฟังเพลงแบบที่เราปิด เอ เอ็น ซี ถ้าเราเปิด เอ เอ็น ซี แบตเตอรี่ก็จะอึดน้อยกว่านี้นิดนึงแต่เชื่อผมเถอะยังไงก็เกิน สิบ ชั่วโมงและถ้าเราเทียบกับเรือธงของเขาก่อนหน้านี้อย่าง Edifier NeoBuds Pro หรือ NeoBuds Pro สอง พวกนี้จะฟังได้ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงคือหูฟังที่มี driver ใหญ่และเป็นทรงถั่วมักจะฟังกันได้แค่ประมาณแบบ หก ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงกันหมดแย่ๆหน่อยคือ สี่ ชั่วโมงเดี๋ยวลองใส่ดูนะว่าเวลาใส่แล้วเป็นยังไงนะครับใส่แล้วโอเคนะเวลาจุกเข้าไปเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องแบบว่าปรับนิดหน่อยเพราะเป็นทรงถั่วมันจะไม่เหมือนกับทรงก้านที่มันอาจจะใส่ง่ายไปหน่อยตัวนี้จะเป็นทรงถั่วที่แบบจะต้องดันเข้าไปนิดหนึ่งพอดันเสร็จปุ๊บมันก็จะแน่นเลยแล้วแบบ ดูดิไม่หลุดง่ายก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันใครที่ชอบหูฟังที่แบบว่าใส่สบายอยู่แล้วก็แบตอึดๆตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับทีนี้จะบอกนิดนึงว่าการสั่งงานของเขาเนี่ยรุ่นนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะครับคุณสามารถไป custom การสั่งงานเพิ่มเติมในตัวแอปพลิเคชัน Edifier Connect X ได้เยอะมากแล้วก็สามารถปรับค่าความ sensitive ของการกดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแล้วก็ลูกเล่นในการสั่งงานคือแบบดีมากครับเพราะว่ามันไม่ใช่การ touch แล้วรอบนี้ครับเขาใช้การบีบการบีบเนี่ยมันจะต้องตั้งใจบีบจริงๆเท่านั้นถึงจะออกคำสั่งได้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีผมชอบนะใครที่มีปัญหากับหูฟังที่จะต้องแบบมาคอยแตะ touch ติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการออกคำสั่งเลยครับชอบมากอีกอย่างหนึ่งในตัวหูฟังตัวนี้ที่แบบตะกี้ลองใส่เข้าไปแล้วก็ถอดออกแล้วมันทำงานก็คือมีฟีเจอร์ wearing detection มาให้ด้วยถ้าเป็นหูฟังราคาถูกๆส่วนใหญ่จะไม่มีจะต้องเป็นหูฟังราคาประมาณ สี่พัน แบบนี้แหละถึงจะมีฟีเจอร์ wearing detection มาให้กับอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากเห็นก็คือตัวหูฟังด้านในเนี่ยเขาจะมีการแบบใส่ใจเรื่องของฝั่งซ้ายฝั่งขวามากนะฝั่ง left เนี่ยจะเป็นสีเงินตัว L ฝั่ง right จะเป็นสีแดงตัว R ซึ่งเรามองแป๊บเดียวเนี่ยเรารู้เลยว่าฝั่งไหนซ้ายฝั่งไหนขวาเวลาหยิบออกมาจากกล่องเนี่ยจะได้ใส่ง่ายๆแล้วก็เวลาใส่กลับเข้ากล่องครับมันจะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปนี่คือตัวหน้าต่างของเขาแล้วก็การสั่งงานซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องตัวฟีเจอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมีเยอะกว่านี้อีกมากนะครับบานพับแข็งแรงไม่ดูงอกแงกนะครับตามสไตล์ rate ราคาของเขาแล้วก็มีไฟกุดิบกุดิบตรงนี้อยู่ทั้งสีเขียวสีขาวสีแดงบอก status หมดเลยนี่คือตัวหน้าตาของหูฟังรุ่นนี้ทีนี้ในส่วนตัวสเปคหูฟังรุ่นนี้ให้สเปคมาจัดเต็มมากๆในส่วนตัว driver แล้วก็ตัวเวอร์ชันบลูทูธด้วยนะครับตัว driver ที่เขาให้มาเป็น driver แบบคู่ก็คือข้างหนึ่งเนี่ยจะมี driver สองอันการที่เขามี driver คู่มาให้เนี่ยครับมันมีประโยชน์คือตัว driver เนี่ยจะแยกกันประมวลผลหรือว่าเล่นในย่านที่ตัวเองรับผิดชอบอย่างตัวนี้ครับเขาจะมีมาให้ สอง ตัวก็คือตัว Dynamic Driver แล้วก็ Balance Armature นะครับตัว Dynamic Driver จะเป็นตัวขับเสียงเบสเป็นหลักแล้วก็ตัว Balance เนี่ยนะครับก็จะขับเสียงกลางกับเสียงแหลมเป็นหลักมันจะมีประโยชน์เวลาเราฟังเพลงแบบหลายๆแนวร่วมกันคุณจะไม่ต้องไปนั่งเซต preset ใหม่ในทุกๆ ครั้งที่ฟังแล้วก็ถ้าเราฟังเพลงที่มันมีองค์ประกอบดนตรีเยอะๆถ้าในเพลงนั้นมันเด่นทั้งเบสแล้วก็เด่นทั้งกลางแล้วก็แหลมเนี่ยครับภาระของ driver เนี่ยจะได้ไม่เยอะมากแล้วก็เวทีของคุณก็จะกว้างขึ้นกว่าปกติด้วยนี่คือความพิเศษของ driver คู่ที่เขาใส่มาให้แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับว่า driver คู่ถ้าเราจะเจอกันจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นพวกหูฟังเรือธงราคา ห้าหกพัน ขึ้นไปตัวนี้ครับ สี่พัน กว่าบาทให้มาแล้วด้วยนะครับ
สำหรับเพลงร็อกนะ ผมรู้สึกว่าเครื่องดนตรีอ่ะคือชัดแบบสามารถแยกได้เลยว่าแต่ละเครื่องดนตรีมีอะไรบ้าง ติดอย่างเดียวก็คือเสียงแหลมค่อนข้าง แหลมมาหน่อยเครื่องดนตรีที่ค่อนข้าง high note ผมรู้สึกว่ามันแสบหูไปหน่อย
แนวร็อกนะครับ สิ่งที่รู้สึกชอบเลยนะครับ คือเรื่องการแยกเสียงดนตรีนะครับจากเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ มีข้อเสียหลักๆ ก็คือเป็นเรื่องเสียงเครื่องดนตรีนะครับที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างมาเบียดเสียงร้องเยอะครับทำให้ได้ยินเสียงร้องค่อนข้างไม่ค่อยชัดนะครับ
สำหรับเพลงร็อกครับมันให้รายละเอียดเครื่องดนตรีมาครบแต่ว่าจะเน้นดึงอันที่มันโดดเด่นในเพลงนั้นๆขึ้นมาเป็นหลักมันก็เลยเป็นหูฟังที่ฟังสนุกแบบเข้าใจง่ายแต่ว่ารายละเอียดบางอย่างอาจจะโดนถดถอยลงไปนิดนึง
ในส่วนของการเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้ให้เวอร์ชันบลูทูธมาเป็นเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสี่ นะครับก็ถือว่าใหม่ที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้แล้วนะครับรองรับ Google Fast Pair และที่เจ๋งยิ่งกว่านั้นครับหูฟังรุ่นนี้รองรับฟีเจอร์อย่าง แอล แด ซี ใครที่อยากจะฟังเพลงแบบ High Res Audio อะไรเงี้ยจัดไปได้และรุ่นนี้มีโลโก้ Certified High Res Audio แบบ Wireless มาให้ในราคาแค่ สี่พัน กว่าบาท ส่วน Game Mode ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับสามารถใช้งาน Game Mode ได้แบบ delay น้อยสุดอยู่ที่ประมาณลบแปดสิบ millisec นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวจะลองให้ดูเลยว่าโหมดเกมของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตัวฟีเจอร์กันน้ำกันเหงื่อนะครับหูฟังรุ่นนี้รองรับการกันน้ำกันเหงื่อระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับใครที่จะใส่ไปออกกำลังกายนะครับเอ้ยพี่ฝนตกโดนได้หรือเปล่าตัวนี้โดนได้แต่ว่ากันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบห้า เนี่ยมันเฉพาะตัวหูฟังเท่านั้นนะครับกล่องเนี่ยจะต้องเก็บมิดชิดนิดนึงโอเคไหมกับเรื่องของตัว Wireless Charge แล้วก็ตัว Fast Charge นะครับหูฟังรุ่นนี้ครับมีฟีเจอร์ Fast Charge มาให้เนี่ยสิบห้า นาทีสามารถใช้ยาวนานได้ต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมงแล้วก็ถ้าคุณใช้งานแบบ เอ เอ็น ซี on ก็จะสามารถใช้ตัวหูฟังเนี่ยได้ สิบสอง ชั่วโมงรวมกับตัวเคสชาร์จ ยี่สิบแปด ชั่วโมงก็กลายเป็น สี่สิบ ชั่วโมงนะครับและถ้าเกิดว่าปิด เอ เอ็น ซี นะครับจะได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ชั่วโมงในตัว body ของหูฟังและรวมกับเคสชาร์จอีก สามสิบเก้า ชั่วโมงรวมกันแล้วเป็น ห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับตัวใหม่พร้อมกับ เอ เอ็น ซี ตัวนี้ถือว่าเด่นมากครับเพราะว่าในราคาของเขาครับเขาให้มามากถึง หก ตัวซ้ายขวาอย่างละ สาม ก็ใช้งานได้ดีมากๆด้วยแล้วก็ตัว เอ เอ็น ซี ครับตัดเสียงรบกวนได้ดีมากลบสี่สิบแปด เดซิเบล Ambient Sound มีมาให้ด้วยนี่คือสเปคแล้วก็หน้าตาของหูฟังรุ่นนี้แบบคร่าวๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนึงแบบเต็มๆหลังจากนี้ด้วยว่าเออในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างทั้งการฟังเพลงทั้งการใช้งานไมค์ทั้งการเล่นเกมหรือจะเป็นฟีเจอร์ เอ เอ็น ซี เฮ้ยเป็นยังไงบ้างไปลองชมกันดูด้วยนะครับ
ต่อมาเป็นเพลงอะคูสติกสำหรับผมผมว่าดีเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างเหมาะสำหรับเพลงแนวอะคูสติกเลยเพราะว่าเอ่อเสียงเครื่องดนตรีอ่ะมันชัดเจนเพราะว่าสามารถแยกเครื่องดนตรีแต่ละชนิดได้เลยอ่ะ
ในส่วนของเพลงอะคูสติกนะครับ รู้สึกว่าเนื้อเสียงแล้วก็รายละเอียดเสียงดีเลยครับ เมโลดี้มาครบชัดเจน ไม่ค่อยจะมีเสียงเบสหนักๆ มากลบเสียงร้องครับทำให้เสียงร้องครับประสานไปกับตัวเสียงเครื่องดนตรีได้ดีเลยครับ
อะคูสติกฟังสบายๆครับเพราะว่าเครื่องดนตรีมันไม่เยอะแล้วมันก็เน้นเสียงร้องนำไอ้ตัวนี้เด่นมากๆในการนำเสียงร้องออกมาครับเสียงร้องแบบเพราะมากๆหรือว่าเครื่องดนตรีที่แบบมีแค่กีตาร์อย่างเดียวอย่างเงี้ยมันจะเด่นออกมาแค่สองอย่างแล้วมันคือลงตัวมากกว่าฟังตัวนี้ครับ
ถัดไปนะครับก็คือเรื่องของการฟังเพลงละเพราะว่าหูฟังครับแน่นอนเราซื้อมาเราต้องการฟังเพลงถูกไหมซึ่งผมต้องบอกก่อนนิดนึงว่าตอนแรกที่ผมได้หูฟังรุ่นนี้มาเนี่ยแรกแล้วเรารู้จักแบรนด์ Edifier ดีนะครับแบรนด์ Edifier เป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของเสียงเบสเน้นในเรื่องของตัว driver ที่แบบว่าเออถ้าราคาเดียวกัน driver เขาจะดีสุดแต่พอมาฟังจริงๆเนี่ยนะครับส่วนตัวผมผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคือผมเซอร์ไพรส์เพราะว่าเสียงเบสที่เราอยากได้เขามีมาให้เหมือนเดิมแต่เสียงกลางกับเสียงแหลมที่ถ้าไม่ใช่ตัว Edifier NeoBuds Pro สอง กับ Edifier NeoBuds Pro หนึ่ง ใน rate ราคา สี่ ห้าพัน เนี่ยผมก็ยังไม่เจอใครนะที่แบบว่าจะให้เสียงกลางกับเสียงแหลมมาได้เนียบขนาดนั้นนะครับจนกระทั่งมาเจอตัวนี้ครับผมให้เลยนะอานิสงส์ของเขาเนี่ยมาจากตัว driver คู่ที่เขาใส่มาให้ คือมันมีผลอย่างมากครับ อยากจะให้ทุกคนได้แบบได้ลองฟังเหมือนที่ผมฟังอยู่ตอนนี้จริงๆเนี่ยเสียงเบสแน่นอนครับนุ่มละมุนแน่นเอาอยู่หมดในเรื่องของตัวเสียงเบสเนียบมากเสียงเบสผมให้ผ่านเลยนะครับส่วนเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับแนวเพลงที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นแนวแบบฮิปฮอปแนวป๊อปแล้วก็แนวอะคูสติกผมว่า สาม แนวเนี้ยเขาทำเสียงกลางกับเสียงแหลมมาได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นร็อกกับเฮฟวี่เมทัลจะต้องเป็นบางเพลง แต่ถ้าเป็นฮิปฮอปป๊อปแล้วก็อะคูสติกส่วนใหญ่ผมชอบหมดที่ผมชอบ สาม แนวนี้มากๆเนี่ยครับสาเหตุมาจากการที่ว่าเสียงแหลมมันไม่บาดหู เสียงกลางมีความใสเคลียร์มีความสะอาดมากๆ และถ้าเราย้อนกลับไปว่านี่คือหูฟังราคา สี่พัน บาท แต่ให้เสียงกลางที่มันใสสะอาดได้ขนาดนี้นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ว่า volume เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะต้องบอกก่อนส่วนตัวผมเป็นคนที่ฟังเพลงนานก็คือผมเป็นคนที่ฟังเพลงแบบเรื่อยๆทั้งวันอะไรเงี้ยก็เลยชอบ แต่ถ้าคุณต้องการความแบบ spicy นิดนึงต้องการความแบบจี๊ดจ๊าดนิดนึงเนี่ยตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นใน preset เดิมๆที่เขาให้มานะครับนี่คือสิ่งที่ไปเจอมาครับอยากจะบอกว่าเมื่อคุณจะฟังแนวไหนตัวนี้ driver เขามีพลังพอในทุกๆย่าน โดยภาพรวมทั้งมวลของมันเนี่ยมันเป็นหูฟังที่ฟังเพลงได้กลมกล่อมมากๆ มีความแบบละมุน มีความแบบทรงพลังในทุกด้าน แต่ไม่ spicy เป็น feel ที่แบบว่าคุณสามารถ daily use กับเขาได้ทุกวันโดยที่คุณไม่เหนื่อย แล้วก็ยัง enjoy แล้วก็ยังสนุกกับเขาอยู่ได้อ่านี่คือสิ่งที่ไปเจอมาดังนั้นถ้าเป็นสายป๊อปสายฮิปฮอปหรือจะเป็นแนวอะคูสติกผมค่อนข้างมั่นใจว่าหูฟังตัวนี้ตอบโจทย์คุณนะครับแต่ถ้าเป็นสายร็อกหรือจะเป็นสายเฮฟวี่เมทัลนะครับอันนี้ต้องไปดูเป็นเพลงหรือวงไปนะครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มเสียง อย่างเช่นเสียงเบสให้มันหนักขึ้น เสียงร้องให้มันชัดขึ้นนะครับคุณสามารถที่จะไปปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ในแอป Edifier Connect X เขาแต่ว่าอาจจะต้องมีความรู้ในการ Custom อี คิว นิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวผมอะผมเป็นคนที่ Custom อี คิว หูฟังบ่อยนะแต่ว่าแอป Edifier เนี่ยจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งถึงจะ Custom ได้แบบเต็มที่ของเขาและถ้าเกิดคุณ Custom แล้วผลลัพธ์ต่างแน่นอนผม confirm ได้เลยว่าผลลัพธ์ต่างแน่นอนมันปรับได้ละเอียดมากจริงๆนี่คือสิ่งที่ไปเจอมาในการฟังเพลงของเขานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังคอมเมนต์จากทีมงานของตั้มยังแล้วกันว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาฟังแนวเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้างไปลองฟังกันดูนะครับ
ต่อมาเป็นเพลงป๊อปให้ความรู้สึกที่เสียงแหลมอ่ะมันจะแหลมแสบหูมากๆเลย แล้วก็เสียงเบสอาจจะมาน้อย แต่ว่าคือมีให้รู้สึกว่ามันกระหึ่มบ้าง ไม่ได้หนักหน่วง
เพลงป๊อปนะครับขอชมอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องจังหวะเสียงแหลมนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีที่แยกออกมาได้ชัดเจนเหมือนกับเพลงร็อกแต่ว่าเพลงป๊อปจะได้เปรียบตรงที่ว่าเรื่องความดังของเบสครับมากลบตัวเนื้อเสียงน้อยกว่าตัวเพลงร็อกแล้วก็เลยรู้สึกว่าเพลงป๊อปที่ฟังออกมาครับค่อนข้างเพราะแล้วก็ฟังสนุกเลยครับ
ส่วนเพลงป๊อปอันนี้ผมว่าเป็นแนวที่น่าจะเหมาะกับหูฟังแบบนี้แหละมันให้รายละเอียดเสียงมาครบทุกเครื่องดนตรีครับแล้วก็มาแบบพอๆกันเพียงแต่ว่ารายละเอียดบางอย่างก็นิดหน่อยแต่จริงผมว่ามันไม่ได้หายไปเยอะนะมันมันครบเลยแหละ
เรื่องเสียงผ่านไปนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของตัวการใช้งานไมค์แล้วก็ฟีเจอร์ เอ เอ็น ซี ของเขานะครับ จริงแล้วหูฟังรุ่นนี้ครับมีไมค์มาให้ หก ตัวแล้วก็ เอ เอ็น ซี เนี่ยนะครับได้มากสุดอยู่ที่ลบสี่สิบแปดเดซิเบล ผมขออนุญาตเล่าถึง เอ เอ็น ซี ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงไมค์เนี่ยเราจะมี part ทดสอบไมค์ outdoor ให้คุณได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่า เอ เอ็น ซี เนี่ยมันจะต้องอธิบายว่าความรู้สึกตอนใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยนะครับสามารถปรับค่า ตัดเสียงรบกวนได้ สี่ รูปแบบ หนึ่ง ก็คือเป็นระดับสูงนะครับระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำหรือจะเป็นตัว ambient sound ครับนี่คือ สี่ รูปแบบที่เขาให้มาเท่าที่เราใช้งานมานะส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ตัดเสียงหายจุ๊บไปเลยยังให้ความเป็นธรรมชาติอยู่ในการตัดยังไม่ได้หายจุ๊บไปซะทีเดียวนะครับแต่มีอยู่เสียงหนึ่งครับที่ผมไปลองใช้งานมาแล้วคือเออเนี่ยมันตัดเก่งมากเลยนะคือเสียงย่านต่ำหรือว่าจะเป็นเสียงอื้ออึงของเครื่องจักรหรือจะเป็นเสียงแอร์ส่วนย่านแหลมอย่างเช่นตัวเสียงแตรแป้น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 หรือว่าเสียงมอไซค์อะไรเงี้ยครับยังพอได้ยินอยู่นะครับยังมีความเป็นธรรมชาติในระดับก็เล่าให้ฟังว่านี่คือ เอ เอ็น ซี ที่เราไปเจอมานะครับส่วน ambient sound นะครับถ้าอยากได้ยินเสียงรอบข้างเยอะมากๆเป็นพิเศษเนี่ยครับแนะนำให้เปิดไปที่ระดับ สาม คือ ambient sound ของเขาเนี่ยปรับได้ หก ระดับก็คือลบสามจนถึงสามนะครับแต่ระดับศูนย์หรือว่า default เดิมๆที่เขาเซตมาให้จากโรงงานเนี่ยผมว่า ambient sound มันยังเข้ามาไม่เยอะขนาดนั้นต้องไปปรับให้มันเป็นค่าสูงสุด ambient sound ถึงได้ชัดส่วนไมค์ครับตัดเสียงรบกวนดีมากถ้าไม่บอกว่านี่คือไมค์ของหูฟังทรงถั่วหรือหูฟังทรง dot ผมเชื่อว่าคุณแยกไม่ออกแต่ความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากนะก็บอกให้ฟังไว้ก่อนว่าเออเป็นประมาณนี้คือใครชอบไมค์ที่เป็นทรงถั่วและตัดเสียงรบกวนดีคุณจัดตัวนี้เลยครับไมค์แม่งแบบตัดเสียงรบกวนเนียนกริบเลยนะครับแต่ก็จะมีจุดพัฒนาอยู่อย่างที่เล่าคือความเป็นธรรมชาติก็จะหายไปเวลาเราเริ่มพูดหรือเวลาเราพูดเสร็จจะมีอาการแบบว่าตัดหัวตัดท้ายไวไปนิดหนึ่งนะครับนี่ก็คือเอกลักษณ์ของไมค์ของเขาเดี๋ยวลองดูตัวอย่างไมค์ที่เราไป test มาให้แล้วกันนะครับว่าคุณ happy ไหมกับการเก็บเสียงแบบนี้ทั้ง indoor ทั้ง outdoor นะส่วนตัวผมผมชอบมากในเรื่องตัวไมค์
โอเคครับ นี่คือเสียงของ Edifier Neo Dot นะครับ นี่คือเสียงในสถานการณ์ปกติ แล้วก็มีรถขับผ่านเรา แทบจะไม่ได้ยินเสียงรถแน่นอนผมมั่นใจ เพราะผมลองมาแล้ว
ถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของการ custom หูฟังนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวหูฟังเนี่ยครับ custom ได้หลายอย่างมากๆ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยครับสั่งงานหรือว่าใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Edifier Connect X ลองไปดาวน์โหลดมาได้ทั้งกับใน iOS แล้วก็ Android ในแอปนี้ครับทำอะไรได้บ้างหนึ่งละก็คือเราสามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธของเราเข้าไปแล้วก็ตัวหูฟังก็จะมาโผล่อยู่ในนี้นะครับเพื่อจะได้อัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ตั้งค่าอย่างเช่นโหมด เอ เอ็น ซี ตั้งค่า Ambient Sound ตั้งค่าการแตะว่าแบบเอ้ยเราจะเอาแตะหนึ่งครั้งสองครั้งเป็นอะไรมาทำได้ในตัวแอปของเขาเลยนะครับรวมถึงคนที่ชอบฟังเพลงแบบ High Res Audio แบบ Wireless ก็สามารถมาตั้งค่าในนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมขอเริ่มที่ตัวควบคุมตัดเสียงรบกวนก่อนแล้วกันเนาะอย่างที่เล่าไปครับว่าเขามีอยู่ สาม ระดับครับมีสูงมีกลางมีต่ำแล้วก็มี Ambient Sound เป็นอย่างที่ สี่ พร้อมกับคนที่อยากจะได้การลดเสียงลมก็สามารถมากดได้เผื่อว่าคุณนั่งวินบ่อยอะไรเงี้ยมากดในนี้ได้นะครับหรือจะเป็นเอฟเฟกต์เสียงครับมาเลือกนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะมีมาตรฐานเบสหนักเสียงร้องปรับแต่งก็จะเป็นตัว อี คิว นะครับที่เราสามารถมาดึงขึ้นดึงลงปรับซ้ายปรับขวาแล้วก็กด save เป็นชื่อของเราไว้ได้นะครับหรือจะเป็นโหมดเกมในนี้เราสามารถมากดเปิดโหมดเกมได้แบบแอปพลิเคชันนะซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราไปตั้งค่า shortcut ในการกดปุ่มหูฟังไว้ได้ด้วยแต่ถ้าอยากจะกดเปิดมากดเปิดในนี้ ซึ่งความ delay ของโหมดเกมของเขาเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณลบแปดสิบ millisec เยอะไหมไม่ได้เยอะมาก แต่ผมให้อานิสงส์ที่เป็นเวอร์ชันบลูทูธใหม่ก็คือ ห้าจุดสี่ เวลาเล่นเกมเนี่ยถ้าเป็น Android ที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะความ delay ไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวลองฟังเสียงแล้วกันว่าคุณโอเคหรือเปล่าในช่วงท้ายนะครับแต่ว่าเท่าที่ลองใช้งานมานะไม่ค่อย delay อย่างเห็นได้ชัดแต่ถามว่าอะไรดีสุดระหว่าง Android กับ iPhone แน่นอน iPhone delay น้อยกว่า ส่วนการ custom การแตะอันนี้ผมอยากจะให้คุณเข้ามา custom มากๆเพราะว่าหูฟังตัวนี้ครับ custom การแตะซ้ายขวา ได้เยอะมาก แล้วก็ gen นี้ครับเป็น gen ที่ไม่ได้ใช้การสั่งงานโดยการ touch อีกแล้ว ใช้การบีบแทน ซึ่งคำสั่งของหูฟังในแต่ละข้างที่เราสามารถใช้งานได้เนี่ยครับจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คำสั่ง จะมีตั้งแต่บีบ สอง ครั้ง คุณอยากให้เป็นอะไรนะครับบีบ สาม ครั้งเป็นอะไรนะครับบีบนิ้วหัวแม่มือค้างไว้ คุณอยากให้เป็นอะไรนะครับมาตั้งค่าได้คือหูฟังหนึ่งข้างเนี่ยคุณตั้งได้ สามคำสั่ง สามคำสั่ง สอง ข้างก็เป็น หกคำสั่งอันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะไปตั้งค่ายังไงด้วยนะครับและเรายังสามารถมาตั้งค่าความไวของการกดได้ด้วยว่าคุณจะเอาความไวของการกดนั้นน่ะมากน้อยแค่ไหน หรือจะเป็นการเปิดฟีเจอร์ wearing detection นะครับซึ่งผมเนี่ยจะตั้งเป็นถอดหูฟังออกเพื่อหยุดเพลงแล้วใส่หูฟังกลับเพื่อเล่นต่ออย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว หรือจะเป็นฟีเจอร์ค้นหาหูฟังบางทีเราทำหูฟังหล่นอะไรเงี้ยผมมาเป็นบ่อยเลยเวลาแบบว่าฟังเพลงอยู่บนโซฟาแล้วก็นอนหลับไปตื่นมาหายข้างนึงอย่างเงี้ยก็กดค้นหาได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่ตรงนี้มีมาให้เขาจะส่งเสียงไปที่หูฟังครับมันจะมีความแบบเสียงแหลมๆขึ้นมาแบบตี๊ดตี๊ดตี๊ดแบบที่ให้ดูตะกี้แบบเนี้ย ก็จะได้หาหูฟังได้ง่ายๆ ดีกว่าไม่มีฟีเจอร์นี้เชื่อผมเถอะ แล้วก็สุดท้ายครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นก็คือการเชื่อมต่อ สอง device พร้อมกันนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายแบบว่ามีอุปกรณ์หลาย device นะครับอยากจะเชื่อมต่อ Dual Device Connect อะไรเงี้ยจริงแล้วตัวหูฟังรุ่นนี้ทำได้ แล้วก็เราอาจจะแบบเครื่องนึงอาจจะเป็นเครื่องหลักอีกอันนึงอาจจะเป็นแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์เราอะไรเงี้ยมันสามารถเชื่อมต่อไปพร้อมกันได้ แล้วเวลาเราเล่นอะไรเนี่ยนะครับอย่างเช่นเราอาจจะใช้คอมอยู่แล้วสวิตช์ไปเป็นมือถือเพลงมันก็จะตามมากับมือถือด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันไม่ต้องมานั่งแบบกด pairing ใหม่อยู่วุ่นวายหูฟังในยุคสมัยใหม่เนี่ยเขามีฟีเจอร์แบบนี้กันหมดแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับกับอีกอันหนึ่งที่หลาย ๆ คนอยากจะเห็นเนาะก็คือตัว แอล แดค แอล แดค จะอยู่ตรงที่ฟีเจอร์ที่เรียกว่าตัวแปลงสัญญาณเสียงแบบ เอช ดี นะครับถ้าเกิดว่าคุณมาเปิด แอล แดค คุณจะต้องเสียฟีเจอร์ไปหลาย ๆ อันไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดเกม หรือว่าตัว Dual Device Connect อะไรเงี้ยก็จะหายไปนะครับไม่สามารถใช้งานได้นะก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเอาเสียงเพราะๆหรือคุณจะเอาฟีเจอร์ล้ำๆนะครับแล้วแต่นะแล้วก็สมาร์ทโฟนของคุณนะครับจะต้องเป็น Android ด้วยเพราะว่า iPhone ไม่มี High Res Audio แบบ Wireless ตัวนี้รองรับหมดเลยนะทั้ง เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็ แอล แดค นี่คือการ custom ตัวหูฟัง ซึ่งเราสามารถ custom ได้เยอะมากครับตะกี้ที่โชว์ให้ดูก็จะมีเรื่องของตัว อี คิว เรื่องของตัว เอ เอ็น ซี เรื่องของตัวการบีบ หรือจะเป็นการเปิด แอล แดค การเปิด High Res Audio อะไรเงี้ยก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับ อย่างที่บอกครับว่าใช้งานได้ทั้งกับใน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ Edifier Connect X ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ และก่อนที่เราจะไปสรุปกันครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูความ delay ของโหมดเกมของเขาหน่อยหนึ่งว่าแบบเออความ delay เปิด game mode กับปิด game mode นั้นเป็นอย่างไร iOS Android เป็นยังไงอ่ะไปลองชมกันดูครับ และนี่คือทั้งหมดผมครับกับน้อง Edifier NeoDots นะครับหูฟังตัวเล็กสเปคจัดเต็มนะครับมีหลาย ๆ อย่างครับที่เป็น pain point ของรุ่นพี่ของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นตัวราคาไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่นะครับ NeoDots แก้ไขให้หมดแล้วในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับและเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจหูฟังบลูทูธรุ่นนี้อยู่นะครับในช่วง Lazada Global Brand Day นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ Edifier ครับเขาใจดีมากจัดโปรโมชั่นจากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในช่วงนั้นเนี่ยนะครับเขาจะลดให้เหลือ สี่ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท นอกจากนี้ครับ Edifier เนี่ยเขายังมีรุ่นน้องที่เปิดตัวมาพร้อมกับ Edifier Neo Dot ด้วยก็คือ Edifier ดับเบิลยู แปดร้อย บี ที Pro ก็จะเป็นหูฟัง full size ราคาน่ารักน่ารัก แล้วก็ให้สเปคมาจัดเต็มตามสไตล์ Edifier เช่นเคยนะครับ จุดเด่นของ Edifier ดับเบิลยู แปดร้อย บี ที Pro รุ่นนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ว่าเขาให้ขนาด driver ที่ใหญ่ระดับ สี่สิบมิลลิเมตรพร้อมกับมีการเคลือบไทเทเนียมที่ตัว driver มาให้ด้วยนะครับ ตัวข้อพับนะครับที่จากเดิมเนี่ยมันจะแข็งๆนิดนึงตัวนี้เขาจะสามารถที่จะพับเก็บไว้ได้เหมือนกับรุ่นพี่ เท่านั้นยังไม่พอครับ รุ่นนี้ยังมีการเพิ่ม codec ใหม่ที่หลายคนเรียกร้องกันไปก็คือ codec เอ เอ ซี หรือว่า codec ของ Apple นะครับใส่เข้ามาให้ด้วย แม้ว่าจะเป็นรุ่นราคาถูกสุดก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นครับรอบนี้เขาใส่ฟีเจอร์ที่หลายๆคนเรียกร้องกันมานะครับตัวฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนอย่าง เอ เอ็น ซี แล้วก็ตัว Ambient Aware นะครับรุ่นนี้ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับและรุ่นนี้ครับยังมีไมค์ที่ติดตั้งมาให้พร้อมกับตัวฟีเจอร์ เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนนะครับและที่เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นครับหูฟังครอบหูราคาถูกตัวเริ่มต้น Edifier ให้ฟีเจอร์ High Res Audio มาแล้ว แต่เป็น High Res Audio แบบมีสายนะ เพราะฉะนั้นครับมีการอัปเกรดเวอร์ชันบลูทูธให้เป็นเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับมีฟีเจอร์ Game Mode มาให้เหมือนรุ่นพี่นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับราคาของ Edifier ดับเบิลยู แปดร้อย บี ที Pro นะครับรุ่นนี้เนี่ยจากราคาเต็มนะจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่วง Lazada Global Brand Day Edifier ลดให้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และคุณลองย้อนกลับไปดูฟีเจอร์ที่เขาทำได้ แล้วราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โคตรคุ้ม นี่คือตัวเริ่มต้นนะเว้ย แต่แบบฟีเจอร์แบบจัดเต็มมากนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทั้งตัวสินค้าแล้วก็ลิงก์โปรโมชั่นรวมถึงลิงก์โค้ดส่วนลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับลองกดเข้าไปดูได้นะ นี่คือ product ใหม่ของ Edifier ที่พวกเราได้ลองเล่น แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันไว้ในวันนี้นะครับทั้ง Edifier Neo Dot แล้วก็ Edifier ดับเบิลยู แปดร้อย บี ที Pro นะครับทั้งสองรุ่นนี้ครับจุดเด่นเรื่องตัวราคานะครับที่ย่อมเยามากๆ แต่ว่าฟีเจอร์ที่ได้มาถือว่าล้นเกินตัวไปเยอะแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ Edifier นะและถ้าเพื่อนๆไหนนะครับที่กำลังสนใจอยู่ผมแนะนำครับช่วง Lazada Global Brand Day นะครับได้ทั้งราคาที่ถูกกว่าโปรโมชั่นที่เยอะกว่าและของแถมที่มากกว่าด้วยนะครับขอบคุณ Edifier แล้วก็ Lazada ด้วยที่ส่งสองตัวนี้มาให้ลองเล่นนะครับใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาขอไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยจัดให้วันนี้ผมตั้มกับ Edifier ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีสวีดัตจุ๊บๆบ๊ายบาย